สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่องทาง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 25 นะครับ 2566 นะครับ ของเดือนกันยานะครับ ยามนะครับค่ำๆนะครับ ก็พามาชมนะครับ เข้ามานะครับ วันนี้ 2 แท่นนะครับ เป็นpower น้อง นะครับเนาะของ KS นะครับ Power KS Audio นะครับ 3,500 นะครับHFI นะครับ 3,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น 3,500 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ 2U หรือ 17 นะครับ สภาพก็โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องนะครับสายนะครับ สายก็เบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็หัวนะครับ สามขานะครับนะครับ สามขาเลยนะครับ 2U ลึกประมาณ 17 นะครับแท่นนะครับ ของ KS Audio นะครับ KS Audio นะครับของ101นะครับนะครับแบรนด์นี้เลยนะครับนะครับ ของหายากมากนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ใครใช้แล้วติดใจแน่นอนนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 9,500 บาทนะครับ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 นะครับ ขับกลางได้นะครับ ขับกลางได้ข้างละ4นะครับ ขับ 18 ได้ข้างละ2นะครับ 18 ข้างละ2อิ่มๆเลยนะครับ 18 ข้างละ2อิ่มวัตเป็นวัต RMS เลยนะครับ วัต RMS วัตแท้เลยนะครับ ของ KS เลยนะครับ เสียงดีนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ขับเบสได้นะครับ ขับกลางได้นะครับ ขับกลางได้โหลดถึง2โอห์มนะครับ ขับ 18 ข้างละ2ถึง3นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ราคาก็ย่อมเยาเป็น power ของ ชีวิตชิ่งนะครับ ของชีวิตชิ่งนะครับนะครับ นะครับ ข้างในนะครับ KS นะครับ ตีแบรนด์ KS ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ หม้อแปลงนะครับชีวิตชิ่งนะครับ ครับบอร์ดซ้ายขวานะครับ ข้างในแน่นๆนะครับนี่ครับ เต็มนะครับเนี่ยครับเครื่องสภาพไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำนะครับนี่ครับ ข้างในแน่นๆนะครับ สัญญาณเข้านะครับ ก็จะเป็น XLR ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับ ฟิวนะครับฟิวมีทุกอันนะครับฟิวนะครับ ทุกตัวนะครับนะฟิวนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาแท่นละ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาชมได้นะครับ ของหายากนะครับ ของ KS นะครับ KS 101นะครับ KS 101นะครับ ของหายากนะครับ ของหายากนะครับ สีขาวนะครับสวยๆนะครับ ขับกลางนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางก็ได้นะครับ ข้างละ4นะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับ ข้างละ2นะครับ ถึง3นะครับ ยิ่งร้อนนะครับ ทนมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมเคยขายไปรุ่นก่อนนะครับ โอ้แทบไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แทบไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แบรนด์นี้นะครับขายดีมากนะครับ ยอมรับนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ขายดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องความทนนะครับ ความทนนะครับ ทนมากนะครับ แถวอีสานนะครับ ตอนนี้ใช้กันเยอะนะครับ ก็จะเป็นวงดนตรีนะครับ คือก็ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็แรงนะครับ เกินกำลังลูกค้าแน่นอนนะครับ เกินราคากำลังที่ลูกค้าซื้ออย่างเช่นลูกค้าซื้อไป 9,500 นะครับ ขับได้เลยนะครับ สินค้าเขาก็มีประกันให้ตลอดชีพนะครับ สินค้าของแบรนด์นี้นะครับ คือนะครับ ก็ปรึกษาแกได้ตลอดนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ใช้ของแกนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แบรนด์ KS Audio นะครับ รุ่น 3,500 นะครับ 9,500 บาทนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ขับกลางแท่นหนึ่งแล้วก็ขับเบสแท่นหนึ่งนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ทั้ง2แท่นนะครับ 9,500 บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือลูกค้านะครับ อยากแลกทีเทิร์นนะครับ ก็สามารถแลกทีเทิร์นได้นะครับ มีแค่2แท่นนะครับ ก็ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ สินค้าแบรนด์นี้หายากมากนะครับ หายากมากนะครับ ของหายากนะครับ KS 101นะครับ มือหนึ่งก็มีนะครับ มือหนึ่งเขาก็มีนะครับ มือหนึ่งเขาก็ผลิตตลอดนะครับ แต่นะครับ เรื่องราคานะครับ ราคามือหนึ่งกับมือสองมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับ อันนี้มือสองก็สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นบนนะครับ ขับกลางนะครับ แท่นล่างขับเบสนะครับกำลังนะครับ18ข้างละ2นะครับ เสียงกลางโหลดได้2โอห์มนะครับ ข้างละ4ได้สบายนะครับกำลังวัตต์แท้นะครับของ KS 101นะครับKS Audio นะครับ101นะครับ101นะครับผม นะครับ ชัดๆนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ชัดๆเลยนะครับ นะครับ นะครับ ชัดๆนะครับ นะครับ18ข้างละ2ได้สบายนะครับของ KS 101นะครับ นะครับชัดๆนะครับ นะครับชัดๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ของ KS นะครับ101นะครับ ราคาแท่นละ 9,500 บาทนะครับ เป็นของรุ่น 3,500 นะครับของ KS เลยนะครับ เสียงกลางข้างละ 4 นะครับ โหลด 2 โอห์มได้สบายนะครับ ถ้า 18 ก็ข้างละ 2 ได้นะครับอิ่มๆนะครับผมใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนถึงไม่ได้ใช้งานก็ เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับทักมาได้นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตกับโอนได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ